และวันนี้นะครับผมก็จะมาเอาชีวิตรอดในแมปขโมยของนั่นเองใน Free Fire ด้วยนะ ก็มาจาก Roblox นั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่ากระแสและความนิยมนี้เยอะพอตัวเหมือนกัน เรื่องความสนุกนี่สนุกแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้ ใครกันแน่จะเป็นคนขโมยของใครและผมจะโดนอะไรบ้างในเกมนี้ มาดูกันเลยครับ นี่ก็แบบนี้นี่มีคนเล่นเยอะเยอะอยู่นะไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเข้ามาวันไหนนะครับ โอ้โหนี่คือบ้านของผมเอง นี่ โอเค ก็คือผมจะอัพสัตว์เลี้ยงของผมก่อนไอ้ตัวนี้ได้น้อยเกินผมจะขอขายทิ้ง ซื้อตัวใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านผมกัน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ตัวนี้แมวสิบหก โอ้โห ผมอยากได้ตัวดีๆไปเลยผมมีสองหมื่นแล้วนะตัวนี้ได้ไหม ตังค์ไม่พออีกมึงสองแสนไงวะ อุ้ย เอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมาขโมยบ้านผมทุกคนไอ้ไอ้เหี้ยนี่มาขโมยบ้านผม เอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮะ เออ เข้าไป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 ไปล็อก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  เข้าไม่ได้ละมึง นี่ เดี๋ยวผมจะจุดสัตว์เลี้ยงผมนะครับนี่คือเจ้าแมวน้อย ได้สิบหกบาท เจ้าลิงได้สี่สิบบาท แกะได้ห้าบาทฮะ เดี๋ยวผมจะขายเจ้าแกะทิ้งเลยมันได้น้อยเกิน นี่แพะเดี๋ยวผมจะขายแพะเอาแกะนะ ผมว่ามันได้เงินน้อยไปหน่อย มาทำอะไรบ้านอ๋อมันเข้ามาบ้านผมทุกคนเอาเอา เฮ้ยมันเข้ามาบ้านผมได้ไงอ่ะ เอามึงออกไปมึงออกไปมึงออกไปเอาเอา มึงมาขโมยมาขโมยมาโอ้โอ้ย เฮ้ยมันมาขโมยของบ้านผมเนี่ยอะไรมันเนี่ยฮะ ทุกคนดูดิมันมามันมาขโมยมึงออกไปมึงออกไป ไปไปไป ไอ้นี่ ผมว่ามันมันมาเอาอันนี้ของผมไปอ่ะอ้าว ไม่เป็นไรตัวนี้มันกากน่าจะขายแล้วนะ ก็คือแมปขโมยสัตว์เลี้ยงนั่นเอง แต่อยู่ดีๆก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นครับทุกคนมีพี่คนหนึ่งนี่บอกว่าน้องๆเอาของไหมมาเอาที่บ้านพี่มาหนุ่มนะหนุ่มนะ ผมนี่รีบพุ่งไปอย่างไวด้วยความอยากได้ของให้มันฟูๆไง แต่มาเจอพี่ด็อกคนนี้นะครับพี่ด็อกบอกว่าเอาน้องๆอยากได้ตัวอะไรไปเอาเลยตัวหนึ่ง ผมนี่ก็รอเอาเลยนะครับพี่ก็บอกอยากได้อะไรเอาไปเลย ผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องตอนเล่นใหม่ๆตอนนั้นน่ะ ก็เลยหยิบมามั่วๆนะ โหทุกคนตอนนี้เพื่อนก็ให้ปลา อันนี้มาให้ผมนะ นี่ไอเหลืองเอาไว้ไล่ขโมยของบ้านเขาแล้วมันเป็นแค่อะไรมันเนี่ย
อืม
อุ้ยอุ้ยได้ของกลับบ้านได้ของดีซะด้วย
ไปให้ถึงบ้านนะเพื่อนเขาไปตีมา
มันไล่ขโมยของบ้านผมหมดเลยเนี่ยไอ้เหลืองเนี่ยฮะ เนี่ยไอ้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนขโมยเพื่อน จะขโมยเพื่อนอะไร
มันเลื้อนนะเนี่ยไอ้หัวเหลืองเนี่ยเลื้อนโอ้โหทุกคนแม่ง หลายรอบเลย
ขโมยเพื่อนอะไร
แม่งกูจะขโมยคืนนี่มึงออกไปออกไปออกไป ไปแล้ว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 ไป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  โอ้ยหนีทุกคนหนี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 
ไอ้ตัวเพื่อนไอ้ตัวปะ
หนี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  ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเฝ้าบ้านให้ดีด้วยนะ
มันกล่าวว่าเอา อุ้ย อุ้ยให้เราจริงเหรอเพื่อน ส้นตีนแม่งมาขโมยแต่ของบ้านผมเนี่ย ไอเนี่ยเอ้ามันมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ย มันมาขโมยปลาวาฬผมเนี่ยโอ้ย หาเรื่องหาเรื่องตัวเนี่ยโอ้ยมึงออกไปมึงออกไปมึงออกไป โอ้ยขโมยแต่ของเงินกู เป็นห้ายัง โอ้ยมึงออกไปโอ้โหทุกคนแม่งไอ้ไอ้นี่มันจะขโมยแต่ปลาวาฬผมเนี่ย ดูมันดิทุกคนโอ้ ดูมันทำดูมันทำมาแต่มันจะเอาแต่ปลาวาฬจะเอาแต่ปลาวาฬมึงออกไป
อุ้ย แปดร้อยมา
ไอ้นี่นี่โอ้ตัวป่วนประจำเมืองเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยปลาผม โอ้ยดูมันดูพวกมันมันเอาแต่ปลาผมเนี่ยโอ้ย มันจะเอาแต่ปลาผมเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยนอเพื่อนมึงก็ปล่อยกูไปเถอะปลากูกูจะได้ อันนี้เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ดูมัน
ไปยีราฟมายีราฟมา
โอ้โหตีเข้ามาตีเข้ามาอีก
ยีราฟมา
แขนสูงกว่ามึงเนี่ยโอ้ย โอ้ยมันจะเอาแต่บ้านผมเนี่ยโอ้ย กูจะรีแมปแม่มึงเอาสักอย่างนี้เนี่ยพวกหานี่เนี่ย โอ้ยเงินของของกู
ชีวิตโคตรเลย
โอ้ยเฮียเอ้ยขโมยลิงกูมึงไปมึงไปไหนก็ไปเฮียเนี่ย มึงออกไปดิไอสัตว์ มึงได้อย่างจะเอาอย่างนะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงส้นตีนจริงๆโอ้ย โอ้ดูมันดูมันนะดูมันทำอ่ะโอ้โห ทั้งเกมทั้งคลิปนี่กูตีแต่กับมึงนะโอ้โหทุกคนช่วยผมด้วยผมมาทำยังไงกับมันดีเนี่ย โอ้โหโอตีกูหลุดจากบ้านอีก โอ้ย มันจะเอาแต่อันนี้ของผมมา
เดี๋ยวจะขโมยบานนายนั่นน่ะเพื่อน
โอ้ย ออกไปเงินกู โอ้ทุกผมจะไม่ได้ขโมยใครเนี่ยมันจะมาจะขโมยแต่ของผมเนี่ย
เอาของมันเอาของมันนี่มา
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเนี่ยโอ้ทุกคน
เอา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 มานี่
มามาจ้องอยู่ที่หน้าบ้านผมอ่ะไอ้พวกเหี้ย
ของกูเพื่อนของกู ยังไปเพื่ออะไรเรา
โอ้ย โอ้ยทุกคนดูอ่ะจะเอาแต่ของของผมมาโอ้ มันเอาไปแล้วอ่ะทุกคน มึงมานี่ดิมึงมานี่ ไอ้เหี้ยนี่อีกคนก็อีกคนโอ้ย มึงเล็งแต่ปลากูนี่มันเป็นเหี้ยอะไรกันวะ
ช้าช้าช้า
โอ้ทุกคนโอ้มันจะเอาแต่อันนี้เนี่ยมึงเป็นเหี้ยมึงออกไปออกไป โอ้ย ออกไปของกู อี
ก่อนน้ำเพื่อน
โอ้ยเอาแต่ของบ้านผมเนี่ยโอ้ทุกคนดูมันน่ะโอ้ โอ้ยมาไล่ตีกันในบ้านผมเนี่ยโอ้ กูจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแม่งเออออกมาหมดนี่แหละ ทุกคนเดี๋ยวผมต้องเปิดไมค์เคลียร์เลย โอ้โห
เขาไปดูสกรรมว่า
โอ้ยเงินกูมึงสามตัวนี่นะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมได้ซัดกับสามตัวบาทพวกนี้มาเป็นเวลาสักพักแบบ สองสาม ปีได้ ผมก็ได้เห็นบ้านบางหลังเนี่ยเขามีสองสามชั้นกันใช่ไหมผมก็เลยเปิดไมค์คุยกับพี่เขาพี่พี่ไอ้บ้านสองสามชั้นนี่มันทำไง พี่เขาบอกว่าเราอ่ะต้องมีสัตว์เลี้ยงคาปิบาร่าหนึ่งตัวแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งเราจะอัพแบบนี้ได้ ซึ่งการอัพของเราแต่ละครั้งเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าของในบ้านและสัตว์เลี้ยงของเรานี่จะหายหมดเลยและจะได้บ้านหลังใหม่คืนมานะครับผม วิธีการเล่นในการอัพบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เรา โอ้โหเจียจ้าแม่งไม่เคยเป็นผลแม่งจะตีอยู่บ้านเดียวเนี่ย ไอ้นี่วาร์ปได้ไอ้นี่ก็วาร์ปได้อีก กูเหนื่อยกูท้อนะมาแต่นี่เขาไม่ของบ้านเขามา โอ้โหกูกูก็โดน อืม <laughs> โอ้ยออกไปเถอะเพื่อน ผมไปหาตัวกำแพงเข้ามาบ้านดีไหม โอ้ยเนาะ ออกไป มันบ้านกูไม่ใช่บ้านพวกมึงนะเนี่ยโอ้ บ้านมันเหลือเชี่ยบ้านพวกมึงเนี่ย ได้ไปได้ยังไงใครให้มึงใครให้มึงออกไป อุ้ยนี่นกมึงกระโหลกกระลาจังวะ โอ้โหมันอันนี้ทุกคนมันเอาแต่อันนี้เนี่ยเป็นอะไร ฮะ ผมไม่มีเวลาออกไปซื้อของให้ทุกคนดูดิ พวกนี้มันจะอันนี้อย่างเดียวอ่ะ ผมไปหาซื้อของก่อนนะ อันนี้อันนี้อันนี้ปลาได้อยู่ได้อยู่
เออ
โอ้ไปได้สักที
เพื่อนมาเอาของเพื่อนมาเอาเนี่ยเอานกเนี่ยอะไร
โอ้โหไปกันสักทีนะพวกนี้ครับทุกคนกว่าจะไปได้ ผมหาตัวมันดีๆกว่านี้ไหม
ของก็ขโมยของ
หาตัวโหดหน่อยมีตัวไหนโหดๆบ้าง
นี่เขาไปนกเนี่ยนกนี่นี่นก นี่ไปเลยนกนี่นก
หุยนกฮูกนกฮูกนกฮูก ดูดูมันดูพวกมัน
หยิบไปเลยนะหยิบไปเลย
เขามาแจกกันมันมากันใหญ่เลยพวกนี้โอ้โห ไม่ได้เลยนะไม่ได้นะ
เอาตัวดีๆเอาตัวดีๆอย่างนกนะนกเห็นไหมนกอ่ะ
ผมไม่ได้มึง โอ้โห
นู่นนู่นนู่น
ไอ้หมูเด้งไอ้หมูเด้ง
เอาไป
หมูเด้งอย่าหมูเด้งหมูเด้ง
และกู กูเอาตัวดีๆเอาตัวดีๆ
บ้านกูหมูเด้ง
ตัวนี้ก็มีเห็นไหมวานเออไป
โอเค
เอ้ยเอาตัวดีๆเพื่อนมันเป็นตัวนู่น
โอ้โห
นู่นมันเอาไปเนี่ยฝั่งนู้นก็มีเห็นไหม
สถานการณ์กลับมาสงบสุขอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหผมอุ่นใจเลยสองตัวป่านะมันไม่มาบุกบ้านผมนะโอ้โห แบบนี้ผมคิดว่า
เออเดี๋ยวเอากู
เป็นแบบที่สนุกมากใน Free Fire อ่ะปกติมันไม่ค่อยมีแบบไหนสนุกขนาดนี้นะ
กูและกู ไม่ให้แหละไป
ก็ผมก็ดีอยู่ไม่ได้ไปไม่ต้องมาไล่ยิงคนมั่วๆคนเหนื่อยแล้วไปไล่ยิงคนเหนื่อย
พอแล้วพอแล้ว แจกพอแล้ว
มา เหมือนพี่เขาคือจะบอกผมว่า ถ้าอยาก up size คอนโดอ่ะต้องซื้อตัวให้มันดีๆก็คือ มันจะเป็นพวกปลาวาฬปลาอะไรอ่ะใช่ไหม ผมเมื่อไหร่มันจะออกมาบ้างอ่ะไม่ออกมาเลยพวกนี้ มีแต่อะไรไม่รู้อ่ะ เออ อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาหากลับหากลับซื้อซื้อซื้อเอ้า ฐานโอ้บ้านกูเต็มอีก โอ้มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วไงมาแล้วไงตัวอะไรเพื่อน
ขโมยของไอ้หมูเด้งอะเพื่อนขังไว้แล้วนะ กดเอาเลย
พี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ย หมูเด้งไหนบ้านหมูเด้งโอเคโอเคผมไปเดี๋ยวผมไปอะไรให้บ้านหมูเด้ง ทีนี้ปลาหมึกไข่ก่อนไม่เอานะ บ้านหมูเด้งบ้านหมูเด้ง
เพื่อนไปขโมยของไอ้หมูเด้งเลยเพื่อน
ทุกคนดู บ้านหมูเด้งไม่เหลืออะไรแล้ว เขามันโดนขังอยู่บ้านสั่งแล้วน่ะแล้วคนมาขโมยของบ้านมาหมดเลย สงสารเลยหมูเด้ง และตอนนี้นะครับผมก็ได้ออกเดินทางตามหาคาปิบาร่าเป็นเวลานานแสนนาน ผมตามหาแบบในห้องเนี้ยไม่เจอเลย ผมเลยได้ทำการ รีเกมไปบ้างสักเกมนึงแล้วเข้ามาใหม่ หวังว่าจะเจอน้อง และในที่สุดครับ ไม่เจอ แล้วก็ตามหาต่อไป ต่อไป โอ้โห วิคาปิบาร่าทุกคนคาปิบาร่า วิ คาปิบาร่าทุกคน ได้คาปิบาร่าแล้ว เข้ามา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  ไหนอ่ะอัพยังไงอ่ะ ได้มาครบแล้วนะ การเกิดใหม่ อะ อะไรอ่ะ
ไปตรงนั้น
ทำยังไงต้องกดเกิดใหม่เหรอ คำเตือนคุณจะสูญเสียเงินสดและสัตว์เลี้ยงทั้งหมดคุณเป็นเจ้าของเมื่อคุณเกิดใหม่ มากดเริ่มเลย นี่ไงทุกคนโอ้โห นี่ก็คือการอัพของเรานี่คือเหมือนกับการเกิดใหม่เลยนะ โอเคโอเคโอเค อ๋อ มาดูช้อยต่อไปกันว่าถ้าเราต้องการให้บ้านใหญ่ขึ้นต้องทำ quest อะไรกันมาดูนะครับทุกคน คุณจะต้องเป็นเจ้าของแรคคูน อ่า คือเราต้องตามหาแรคคูน และใน อี พี นี้ผมได้ตามหาเจ้าคาปิบาร่าจนเจอนะครับ และ อี พี หน้านี้เราต้องมาตามหาเจ้าแรคคูนกัน เอาเป็นว่าผมขอจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย